อย่างในถาดอาจารย์ไอ้ไม้นั่นคือไม้อะไรครับ
ไม้ไผ่กลางตอ
คืออะไรไม้ไผ่กลางตอ
ไม้ไผ่นะไม้ไผ่เรานี่แหละไม้ไผ่เรานี่แหละไผ่กินแล้วเนี่ย
อืม อืม
อันเนี้ยแต่อันเนี้ยบังเอิญมันเป็นไผ่ตัน
เออ
แล้วกลางตอ
อ่า
เขาบอกไผ่อย่างเนี้ย โดยเฉพาะอาจารย์ที่มีวิชาอาคมเนี่ย
ครับ
จะเอามาทำไม้ทำตะกรุด
อืม
เขาเรียกตะกรุดไม้ไผ่ตันกลางตอ
อืม
ดีทางไหนดีทางคงกระพัน
อืม
อันนี้สันนิษฐานถ้าทำว่าสันนิษฐานผมจะบอกว่าเป็นวัดพะเนียงแตก
หลวงพ่อทา
ครับอันนี้นะสันนิษฐานนะ
อ่า อ่า
อันนี้เป็นความเชื่อ
อ่า
ส่วนตัว
อ่า
วัดพะเนียงแตก
อ่า
แต่อันนี้ราคาแพงไหมแพงนะครับ
อ่า
แพงไม่ใช่
แล้วตามประวัติที่อาจารย์ศึกษามาเนี่ยไอ้ไม้ไผ่กลางตอหลวงพ่อทาเคยสร้างไหม
หลักพัน ไปสร้าง
มีเหมือนกัน
มีแล้วน้อยน้อยมากน้อยมากน้อยมากถ้าถามว่าน้อยไหมน้อยมาก
อ๋อ อืม อืม อืม
หายากไหมหายากมากๆเนี่ย
อันนี้เขาก็แขวนเอวใช่ไหม
หายากมากๆก็
เลี่ยมแล้วแขวนเอว
โดยมากเขาจะไปเรียบแต่ผมไม่เรียบผมใส่กระเป๋า
อ่าอ่าอ่า
ผมต้องการให้โดนเหงื่อ
อ่า
ถ้า
มันจะได้มันอ่า
ผมแขวน ไม่ใช่ไม่มัน เนื้อไม้จะได้ซึมเข้าไปในร่างกายเรา
อ่า
คาถาอาคมที่บรรจุอยู่จะได้ซึมเข้าไปจะเกิดความคงกระพันชาตรี
อ๋อ อ่า
นี่คือความเชื่อส่วนตัวผม
อ่าอ่า
คนเดียวครับผม
อ่าแล้วไอ้สีทองทองนี่คืออะไรอาจารย์
ครับ สีทองเนี่ย
เออคืออะไรเนี่ย
สีทองนี่คือสีผึ้ง
อืม
อันนี้คือหน้าเป็นสีผึ้งนะครับอันนี้เป็นสีผึ้งนะ
อืม
เป็นสีผึ้ง
สีผึ้งก็คือขี้ผึ้งนั่นแหละใช่ไหมอ่า
ขี้ผึ้ง ขี้ผึ้ง 100%
ง่ายๆอ่า อ่า
ตอนนี้ตำนานเขาบอกว่าสาวเนี่ยอายุ
อืม
18ตายท้องกลม
อืม
ตายวันเสาร์แล้วก็ไปเผาวันอังคาร
อ่า
แล้วก็เขากลัวว่า ลิ้น
มันจะจุกปากมันจะอุจจาตานะ
จะจุกปาก ตาจะถลนขึ้นมา
อ่า อ่า
ก็เลยเอาเทียนเนี่ย
อ่าปิดไว้
ไปปิดหน้าไว้
อ่า
ปิดหน้าไว้พอตอนจะเผา
อืม
เขาก็จะไปขอมาสัปเหร่อก็จะไปขอมา
อืม อืม
อาจารย์ท่านรู้ท่านก็เลยไปทำพิธีข
อืม
อกับศพมา
อืม
ว่าจะเอามาทำเป็นวัตถุมงคล
อืม
จึงกลายเป็นตำนานของสีผึ้งหน้าผีเนี่ย
อืม
สีผึ้งหน้าผีนี่แหละครับเนี่ย
อืมอืมอืมกี่ปีแล้วอาจารย์
แล้ว อันนี้อยู่กับผมเหรออยู่กับผมตั้งแต่ปี 2535
อืม
เพราะว่ามีสามอัน
อ่า
อาจารย์รวยเนี่ยเป็นอาจารย์ผมเดิมเป็นพระ
ครับ
ตอนหลังนี้ท่านอยู่ฝั่งนครจำปาสักนะ
อืม
ก็ ผมก็บอกอาจารย์ แกหุงสีผึ้งให้ผมหม้อหนึ่ง
อืม
สีผึ้งหน้าผี
อืม
แล้วผมก็ขออันนี้มาไว้ให้เขาดูกันว่าสีผึ้งจริงๆมันเป็นอย่างนี้มาจากตรงนี้นี่สีผึ้งนี่แหละครับสีผึ้ง
อืม
หน้าผีแต่ผมกลัวมันจะน่ากลัวกับผมว่าเป็นสีผึ้งหน้านางเนี่ยสีผึ้งหน้านางก็เนี่ยเวลาป้ายนี้ก็เนี่ยนะเนี่ย
อืม เออ อ่า
นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูเนี่ยแต่เว้นตรงนี้นะเว้นตรงนี้เว้นตรงนี้เว้นตรงนี้
อ่า เพราะอะไรเพราะอะไรจ๊ะ
ถ้าพอเว้นถ้าวนอย่างนี้ปั๊บ จะกลายเป็นมหาอุด ไปยืมตังค์เขาไม่ได้ไง
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แต่เราจะไปยืมตังค์ไปจีบสาวก็วน
ต้องเปิดต้องเปิดอย่าทาหมดอ่ะอ่าอ่าทาสี่ทิศอะนะ
เลยเปิด
อ่าอ่า
สี่ทิศเท่านั้นเอง
อ่า
นี่อุปเทศของการใช้
อ่า
ขี้ผึ้ง
อ่า
สีผึ้ง
อ่า
หน้านางนี่ครับนี่
อ่า อ่ะอย่างสีไอ้สีผึ้งขี้ผึ้งเนี่ยหลายอาจารย์เขาก็มีทำมาเยอะมันดูยังไงเก๊แท้อาจารย์มันดูยากไหม
เท่านั้นเอง แต่ละอาจารย์ไม่เหมือนกัน
เออมันมีวิธีแยกแยะยังไงอะในมุมอาจารย์
ต้องซื้อกับต้นฉบับ
อืมมันไม่เหมือนพระใช่ไหม
ไม่เหมือนพระมันดูไม่ได้ไงสีผึ้งก็คือสีผึ้ง
เออ เออ อืมมันต้องอาศัยความเชื่อใจนะ
ดูไม่ได้ เชื่อใจกับเชื่อพิธีกรรมว่าเป็นยังไงบ้าง
เออ เออ แล้วก็ที่มาที่ไปใช่ไหม
ที่มาที่ไปเท่านั้นเองครับแต่ว่าสีที่มาที่ไปเป็นยังไงบอกเล่าแบบไหนตำนานเป็นยังไงบ้างเท่านั้นเองนี่ครับนี่ที่มาตรงนี้
เออ อ่าอ่า อ่า
นี่